ชาวจีนเชื่อว่าจริงๆแล้วการดำเนินชีวิตในแต่ละปีนั้นเนี่ยก็จะต้องมีอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการงานธุรกิจถ้าสมมติว่าเราดวงไม่ดีนั้นเนี่ยก็จะมีผลต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะนี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineDay ค่ะเผลอแป๊บๆเราก็อยู่กันมาหนึ่งปีแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วหมอก็ทำ YouTube ช่อง doctoranna OneFineDay นั้นเนี่ยมาครบหนึ่งปีแล้วนะคะปีที่แล้วนะคะคลิปแรกของหมอนะคะคือการที่แต่งตัวเป็นอาหมวยนะคะพาไปเดินตลาดช้อปปิ้งวันตรุษจีนนะคะโดยในตอนนั้นเนี่ยก็มีงบ หนึ่งพัน บาทสำหรับการซื้อของไหว้เจ้านะคะตอนนั้นก็ซื้อทั้งเป็ดไก่ผลไม้นะคะเรียกได้ว่าไปตะลุยเยาวราชกันเลยนะคะแล้วสุดท้ายเงินก็ไม่พอเนาะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในลุคตรุษจีนลุคอาหมวยอีกแล้วนะคะโดยวันนี้เนี่ยหมอไม่ได้พาไปเดินตลาดแล้วนะแต่ว่าจะพามาพูดคุยกันในช่วงหมออยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องปีชงนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ หมอเชื่อว่าปีที่ผ่านมานะคะก็คงจะเป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับใครหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะด้วยเศรษฐกิจด้วยภาวะด้วยโรคระบาดต่างๆนะคะแต่ว่าปีนี้นั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาเช็คดวงกันก่อนนะคะจริงๆแล้วนะคะความหมายของปีชงนะคะหมายความถึงการปะทะนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในทางดีหรือว่าทางไม่ดีนะคะโดยปกติแล้วนะคะปีชงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชงร่วมนั่นเองค่ะอย่างในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็ตรงกับปีนักษัตริย์ปีเสือนะคะหรือว่าปีขาลนั่นเองค่ะโดยปีที่ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือปีวอกหรือว่าปีลิงนะคะและนอกจากนี้นะคะปีชงนะคะก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นอีกสามระดับนะคะก็คือชงร่วมที่หมอบอกเนาะอันแรกเลยก็คือปีคักนะคะปีคักก็คือปีนักษัตริย์เดียวกับปีนั้นๆอย่างเช่นปีนี้นะคะเป็นปีนักษัตริย์ปีเสือหรือว่าปีขาลนะคะปีคักหรือว่าปีชงร่วมนั้นเนี่ยก็คือปีขาลหรือว่าปีเสือนั่นเองค่ะถือว่าเป็นปีชงก็คือหมายถึงว่าชงตัวเองนะคะต่อมาก็คือปีเฮงนะคะโดยปีเฮงนะคะก็จะได้รับปัญหาในเรื่องของเคราะห์กรรมนั่นเองค่ะโดยปีนี้นะคะปีเฮงหรือว่าปีชงร่วมอีกปีหนึ่งก็คือปีมะเส็งนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือปีผัวนะคะหรือว่าปีชงร่วมที่จะได้รับปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะซึ่งปีนี้ก็คือปีกุลหรือว่าปีหมูนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่หมอบอกไปนะคะปีชงก็คือปีที่อาจจะได้รับผลกระทบในด้านต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะเกิดการปะทะนะคะข้อห้ามของปีชงเลยจริงๆก็คือให้หลีกเลี่ยงการไปงานศพนะคะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยให้นำก้านทับทิมติดตัวไปด้วยแล้วพอเรากลับบ้านนะคะให้นำก้านทับทิมนั้นเนี่ยชุบน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป นะคะ คือจริงๆแล้วการที่ให้หลีกเลี่ยงการไปงานศพนั้นเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่ามันจะมีผลต่อดวงชะตาของบุคคลนั้นๆนะคะ อาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรงหรือว่ามีปัญหาทางธุรกิจต่างๆตามมานั่นเองค่ะสำหรับวิธีการแก้ปีชงนะคะ เราสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้เจ้านะคะ หรือว่าการถือศีลกินเจนะคะ การทำบุญเก้าวัด การปล่อยสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลานะคะ รวมถึงการช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆนะคะ แล้วก็การบริจาคเลือดนั่นเองค่ะ พอพูดถึงเรื่องการไหว้เจ้านะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีการไหว้เจ้านั้นนะคะ ก็มีมามากกว่า สามพัน ปีแล้วนะคะ เพราะว่าชาวจีนเชื่อว่าจริงๆแล้วการดำเนินชีวิตในแต่ละปีนั้นเนี่ยก็จะต้องมีอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การงานธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราดวงไม่ดีนั้นเนี่ยก็จะมีผลต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการไหว้เจ้าขอพรนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและชาวจีนก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเทพเจ้าสององค์ที่นิยมไหว้นะคะ ก็มีเทพเจ้าไฉสิงเอียะที่เป็นเทพเจ้าแห่งการเงินโชคลาภนะคะ และเทพเจ้าไถ่สวยเอียะนะคะ ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตานะคะ และใครที่เกิดปีชงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชงตรงหรือว่าชงร่วมก็จะนิยมไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอียะกันมากเลยแหละค่ะ โดยเทพเจ้าไฉซิงเอียนะคะ หมอเชื่อว่าใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนนั้นเนี่ยจะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเทพเจ้าที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเรื่องเงินทองโชคลาภแล้วก็ลาภลอยด้วยนะคะ โดยเขามีความเชื่อว่าเทพเจ้าไฉซิงเอียนั้นเนี่ยจะลงมาจากสวรรค์เพียงครั้งเดียวในหนึ่งปีก็คือในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ โดยชาวจีนก็จะนิยมขอพรนะคะ แล้วก็ไหว้บูชานะคะ โดยเขาเชื่อว่าคนที่บูชาหรือว่าคนที่ไหว้ขอพรนั้นเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเงินโชคลาภแล้วก็ยังได้ลาภลอยอีกด้วยค่ะโดยเมื่อเริ่มเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันตรุษจีนนะคะ ชาวจีนนั้นเนี่ยก็จะไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะเป็นองค์แรกนะคะ โดยจะมีการตั้งโต๊ะบูชานะคะ โดยจะเริ่มตั้งตั้งแต่ห้าทุ่มก่อนวันตรุษจีนนะคะ ไปจนถึงตีหนึ่งของวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ โดยการตั้งโต๊ะนั้นเนี่ยก็จะหันไปทางทิศต่างๆ ซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละปีนะคะ ก็คือตามทิศที่เชื่อว่าเทพเจ้านั้นเนี่ยจะเสด็จลงมานั่นเองค่ะ โดยตามความเชื่อของการตั้งโต๊ะนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อที่ว่าจะเป็นการอัญเชิญเทพเจ้านะคะ ลงมาประทับนะคะ แล้วก็มอบความเป็นมงคลสิริมงคลให้กับบ้านหรือว่าร้านค้านั่นเองค่ะส่วนเทพเจ้าองค์ที่สองที่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเทพเจ้าไถ่สวยเอียนะคะ หรือว่าเทพเจ้าที่ช่วยคุ้มครองดวงชะตาเรานั่นเองค่ะ โดยเทพเจ้าไถ่สวยเอียนะคะ มีอยู่ถึง หกสิบ องค์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละปีนะคะ และชาวจีนนะคะ ก็เชื่อว่าดวงนั้นเนี่ยผูกกับปีนักษัตริย์นะคะ ก็จะมีการไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็ขอให้เทพเจ้าไถ่สวยเอียนั้นเนี่ยคุ้มครองดวงชะตานะ ไม่ว่าปีนั้นเนี่ยจะเป็นปีชง หรือว่าปีไม่ชงก็ตามนะคะ โดยการไหว้นั้นเนี่ยจะนิยมไหว้ในช่วงเปลี่ยนผ่านของแต่ละปีนะคะ เพราะเชื่อว่าเทพองค์ที่ดูแลเรานั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนองค์ไปด้วยนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ กับการไหว้ปีชงหรือว่าการฝากดวงกับเทพเจ้าไท้ส่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครที่มีดวงชะตาชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็เชื่อว่าการไหว้เทพเจ้าองค์ไท้ส่วยเอียเนี่ยก็จะทำให้ดวงของเรานั้นเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และสำหรับใครที่ดวงไม่ดีนะคะ หรือว่าเกิดปีชงนะคะ การไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอียนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นการที่จะคุ้มครองดวงชะตาเรานะคะ ช่วยปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับช่วงหมออยากเล่าในวันนี้นะคะ กับวันตรุษจีน ปีชงและการไหว้เจ้านะคะ และสำหรับใครนะคะที่เกิดปีชงในปีนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปไหว้เจ้ากันด้วยนะคะ โดยสามารถไปไหว้ได้ที่วัดมังกร หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราชนะคะ หรือว่าจะไปวัดเล่งเน่ยยี่สองนะคะ ที่บางบัวทองก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ตรุษจีนนะคะ หมอก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้อุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากเป็นกำลังใจให้หมอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ